Hi สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะแก โอ้ยวันนี้เราจะมา react เพลงใหม่ของพี่ตูนเอลี่แบ็คคาร่ากันค่ะแก เพลงใหม่ของชีมีชื่อเพลงว่า C A Y โอ้ยมันจะรุนกันขนาดไหน คือเมื่อกี้เนี้ย ฉันไปนั่งดู teaser มาแล้ว teaser แอบมี feel คล้ายๆเพลงแอบบานแดงหรือเปล่านะ หรือยังไงอันนี้ยังไม่มั่นใจ แต่ถ้าเกิดให้เดาเลยเนี่ย ชุดเลิศแน่นอนเลยนะคือไม่ต้องห่วงเลยเรื่องชุดเรื่อง costume ใดๆเนาะเพราะชีคืออะไรคะตัวแฟชั่นตัวแม่ เนาะแล้วก็ฉันเดาว่าเพลงคือหนึ่งคล้ายๆ feel แอนแดงมั้งหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวรอดูสองแฟชั่นจึงเลิศสามคือต้องมีท่าเต้นแบบเรื่อยๆเราต้องให้แบบกระเทยได้เรื่อยบ้างนะคะแล้วสี่คือเกย์ต้องมีเกย์อยู่อีกเปล่าเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเราจะมาเติมเกย์กันนะคะเติมเกย์ฉีดเกย์กินข้าวกับเกย์นอนกับเกย์กินหม่าล่ากับเกย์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 หนูไม่ได้เป็นเกย์หนูจะบ้าไปกับเอลี่โอเคปะโอ้ยแกก็คืออะไรปะฉันมาทันกับเวลาเขาดาวค่ะแกเลิศมากฉันชอบเวอร์คือฉันอยากมี feel แบบ เออมาทันชาวบ้านชาวเมืองเขาได้รับแบบห้าสี่สามสองแล้วแบบพิมพ์คอมเมนต์เมาท์มอยอะไรเนาะอ่าเริ่ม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 ตอนนี้ถึงกี่วิแล้วคะเจ๊เจ๊ อ่าเราเปลี่ยนสีไฟห้องดีกว่าเนาะอ่าเดี๋ยวตรงนี้เรามานับถอยหลังกันนะคะอ่าก่อนที่จะนับถอยหลังก็ตอนนี้เดี๋ยวเรามาลองอ่านคอมเมนต์เมาท์มอยเนาะใดๆตอนนี้เหมือนจะเป็น feel แบบว่า G N G A Y โคตรเลิศแห่งปีพี่ตูเอลี่ฉันคือเมนเจตูตลอดไปด้านโนดีซัมติงเนาะแกอ่ะเดี๋ยวเราข้ามไปสามสองหนึ่งเลยแล้วกันเนาะ มาค่ะมาค่ะใส่หูฟังไหมชิ้นใส่หูฟังแล้ว เออแล้ว เออแล้วก็ยกขาหรือเปล่ายกขาหรือเปล่า ยกขาไหมคะเจ๊ ตอนนี้คือไง
คืนนี้เหงา
โอ้ยเลิศก็นอนบนที่นอนไปเลยคุณนะ
อยากหาใครสักคนมาก่อนแล้วก็ไม่ได้แค่กอด
นอนนวดเกย์หรือว่าอะไร
แค่สองเรา
ร้อนและ
ถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นอะไร
คือไม่กล้าเปิดพัดลมเดี๋ยวว่าเสียงมันเข้าไง
ก็ต้องการแค่นี้ไง พวกเกย์มันน่ารักชอบเรียกเราว่าที่รัก
เออ
ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้คิดอะไร พวกเกย์ชอบหลอกให้รักสุดท้ายก็ต้องไปพัก เพราะมันไม่ได้มีอะไร G A Y G A Y G A Y I love you
โอ้ยถ้าเลิกท่าออกกำลังกายนะอันนี้เอาไปออกกำลังกายได้นะคะเจ๊เฮ้ยเปิดไฟเสริมมีปะ หัว เนี่ยอีดอกปิดมันจะสึก
G A Y make me cry one thousand times every time
อุ้ยพี่เพชร อีดอกมีพี่เพชรมา
Say goodbye please don't make me cry ฉันพร้อมให้เธอทั้งใจ
รวมดาวปะ อีดอกอุ้ย
My booty I can roleplay you're horny
เลิศนะ
you know I am sexy
อุ้ยเลิศอ่ะลุกตัวเงินเงินก็เลิศนะ
ฉันไม่เคยจะ ignore
เออ
เธอต้องมารอคิดถึง
อุ้ยพี่มาเดี่ยวกูด่า โอ้ยแกช่วยดิฉันติดดูพี่มาเดี่ยวเวอร์ตัวแม่มีมเกิน
ก็ไม่เคยที่
บีมเยอะเกินอีดอก
ก็พร้อมที่จะเท ขอแค่นี้
อืม
ขอแค่แค่น่ารักที่จริงใจ
พี่คนนี้เป็นพระเอก เอ็ม วี ปะ
Every time when I wanna เติมเกฉันก็กลัวจะโดนเธอเท But my friend told me there's no way เพราะพวกแกกินกันเองไงเพราะแบบ
อุ้ยฉันชอบแดนเซอร์คนนี้เวอร์เดี๋ยวโฆษณา คือฉันติดตามชีใน TikTok อยู่นะคะฉันว่าชีแบบดู น่ารักเลย คือฉันชอบแดนเซอร์เซตนี้มากนึกออกปะ มันดูแบบว่า เลิศนะเนี่ยไอ้คนเนี้ย เออคุยโก้สุดที่ดอกแดนเซอร์กันเด้าแดนเจอห้ามเจ้านะคะ อุ้ย เอ็ม วี เก๋เกิน เอ็ม วี เก๋เกินอุ้ยเต้นหรือเปล่า เต้นหรือเปล่าฉันเปิดเสียงดังเลยค่ะจบ ใครใครไปเต้นกูเต้น มีป่ะ อุ้ยแค่ขาแบบว่า นี่ อี อีดอกปะลมออก สนุกเกินเจ๊สนุกเกินอ่ะขอเพิ่มไฟออร่าหน่อยละกันมาเพราะว่าตอนนี้มืดแล้วอีดอก คือหกโมงพระอาทิตย์ล่ำลา โอ้ my โอ้ my god เมื่อไหร่อย่างเงี้ย ไม่ใช่ที่ไหนนะคะทำไปเล่น ขอไปลบก่อน พี่ดอก โอ้ยกูจะบ้าเจ๊ สนุกอ่ะใช่อ่ะเจ๊คือเอางี้นะมีของอ่ะ พูดคุยก่อนที่จะเริ่มงานแต่ขอนั่งก่อนเลย คือฉันเหนื่อยแล้วอ่ะ ฉันเหนื่อยไม่ไหวแล้วค่ะเจ๊ พี่ดอกเอ็มวีมันร้อนแรงจนเราก็ต้องเต้นป้า พี่ดอก คือ อะค่ะถ้าที่บอกว่าฉันสัมผัสได้อะฉันแค่รู้สึกว่า เกินคาดเพราะว่าตอนแรกฉันแค่รู้สึกว่าอีดอกเพลง G A Y คือแบบแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนมันทำออกมาแบบเจาะกลุ่มเกินแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแบบ เจาะเป้าหมายเกินแบบ เข้าใจ feel ป่ะมันไม่ได้แบบ กว้างอะเข้าใจเรื่องป่ะแบบมันต้องแบบคนที่แบบชอบเกย์จริงๆหรือเปล่าแบบหลงใหลเกย์จริงๆหรือเปล่าหรือประมาณนี้ใช่ป่ะ ชอบแบบ ออกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อกี้นี้ก็คือแบบเออก็เริ่มอยู่ชีก็ทำแบบเลิก ฉันว่าชีเป็นคนที่แบบว่ามี character เป็นของตัวเองแล้วหมายถึงแบบว่า ออกเพลงออกไปมาคือแบบ character ชีชัดอะไรอย่างเงี้ยแบบ คือดูออกเลยว่าเป็นชีอะไรแบบนี้ไม่ว่าจะแบบเพลงช็อต feel หรือแบบ ดิ่งดาวแอนระแนงอะไรอย่างเงี้ยมีอี อีเพลงมี feel ได้ที่แบบน่ารักน่ารักหน่อยแบบเหมือนแบบเข้าถึงได้ง่ายเพราะแบบน่ารักน่ารักเนาะ แกกันฉันขอตัวกลับไปแบบ อาบน้ำอาบอะไรใหม่หมดแล้วเพราะว่าเมื่อกี้นี้อีดอกเหนื่อยเจอคือตอนนี้ขอบแล้วคือขอตัวลงแบบไปกินนมกินน้ำอะไรก่อนอ่าเนาะแล้วก่อนที่จะล่ำลากันไปก็คืออยากจะบอกว่าโอ้ยหนูชอบแกงขี้หนีมากนะคะพี่ตูนคือถึงหนูอาจจะแบบไม่ได้เป็นเมนพี่ตูนแต่คือแบบว่า เพลงที่ตูนมาทำออกมาเลิศจริงอะไรจริงเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบ ช็อต feel ไม่ช็อต feel หนูเขาไม่ถึงนะคะต้องขอโทษด้วยแต่ว่าเพลงที่แบบว่าเลิศเลิศเลยอะแอนเราแจงก็เลิศ นึกออกป่ะแล้วก็อะไรนะแบบแบบแบบเออดิ่งดาวดิ่งดาวก็เลิศแล้วก็มี feel คือยิ่งเลิศแต่ถ้าเกิดถามว่าแบบ ใจหนูให้อะไรหนูให้ดิ่งดาวทั้งดิ่งดาวมัน mass มากแล้วก็ มี feel ก็ mass อะไรแดงก็ mass คือ mass หมดเลยนึกออกป่ะ คือหนูแค่รู้สึกว่าพี่ตูนเป็นคนร้องเพลงของดังแล้วก็แบบว่า แฟชั่นเลิศอะไรนะทุกวันนี้ที่แต่งตัวมั่นใจอะไรก็คือแบบ ก็ตามจากพี่ตูนนั่นแหละผมมันก็แบบเอออย่างน้อยมันก็จะมีพี่ตูนเป็นไอดอลเรื่องการแต่งตัวนะคะเจ อ่าก่อนที่จะเล่าลากันไปเนาะคืออยากจะบอกพี่ตูนถ้าเกิดพี่ตูนได้มีโอกาสมาเห็นดีนะคะคืออยากจะบอกว่าอยากถ่ายรูปกับพี่ตูนสักครั้งสักรูปเข้าใจคือป่ะเพราะว่า อีคอนคอนที่วีที่ผ่านมาเนี่ยไปเจอนะเจอพี่ตูนเจอแค่บนเวที แต่ว่าไม่ได้เจอแบบ ไม่ได้เจอแบบเวลาแบบจบคอนเสิร์ตแล้วอะคือหาตัวไม่เจอ เนื้อออกปะคือเจอแค่พี่นิดกับพี่นัทพี่เออแค่นี้เจอแค่สามคนแล้วก็พี่เอแคร์แต่พี่ตูนแบบไม่เจอ อันนี้แอบงงเหมือนกันทั้งที่ว่ารอถ่ายรูปงานถ้าเกิดทางนี้ทางนั้นถ้าเกิดรอบหน้า หวังว่าหนูจะได้เจอพี่ตูนแล้วได้รูปกลับมาสักสิบยี่สิบ สักหนึ่งถึงสองรูปก็ยังดีค่ะพี่ตูนอากัน หนูรอดูซิงเกิลใหม่อยู่นะคะแล้วก็ของพี่ที่ทุกคนในฮิวหวีด้วยนะคะโดยเฉพาะของพี่นิกแล้วก็พี่เอิร์ธนะคะที่แบบว่าหนูชอบมากขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ